สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่บัวทองสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่บัวทองสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอาเอาเดี๋ยวแม่ไป สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ อ่า วันนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ อ่า เด็กๆของเรานะคะ อ่า มาช่วยลุ้นนะคะ กล่องพัสดุนะคะ กล่องใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่า เด็กน้อยก็มาเป็นกำลังใจนะคะ เด็กๆของเรานะคะ มาช่วยลุ้นนะคะ เอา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  อ่ะกินเลยค่ะ อ่ะอ่ะให้เด็กน้อยเรากินก่อนแล้ว อ่ะคุณพ่อช่วยหน่อยนะคะ ช่วยหน่อยนะคะ มาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าข้างในมีอะไรนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ อ่า ส่งอะไรมาให้ครอบครัวของน้องนะคะ มาลุ้นกันนะคะ ลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าข้างในมีอะไร มีอะไรอยู่ข้างในนะคะ ว้าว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  ว้าวว้าวโอ้โห เต็มเลยนะคะ เต็มเลยค่ะ เต็มเลยนะคะ เต็มเลย อ่า โอ้โหโอ้โห อีกนิด เอากล่องออกนะคะ หมดแล้วนะคะ กล่องหมดแล้ว อันนี้เป็นชุดน้องนะคะ ที่ส่งให้ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ โอ้โห มีน้ำพริกนะคะ มีน้ำพริก อ่ะ น้ำพริกอะไรเนาะนี่น้ำพริกอะไรนะคะ เอาไปกันไหม เดี๋ยวคุณแม่ขอแกะเลยนะคะ มีน้ำพริก น้ำพริก ว้าว น้ำพริกนะคะ อืม น่าอร่อยมากๆเลยนะคะ อะไรนะ โอ้โห สาธุนะคะ เป็นผ้ายันนะคะ เป็นผ้ายันอ่า ผ้ายันของไอ้ไข่นะคะ อ่า ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ท่านนะคะ ได้ส่งมาให้ สาธุนะคะ
ยิงหักเลยมั้ง
มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง โบค่ะ โบสวยๆเลยนะคะ ขอบพระคุณท่านมากๆนะคะ โบสวยๆเลยนะคะ ส่งมาให้เด็กๆนะคะ โอ้โห สวยงามมีทุกสีเลยนะคะ มีทุกสีเลยจ้า โอ้โห สวยงามมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณท่านมากๆนะคะ โอ้ หลายแบบหลายลายเลยนะคะ หลายแบบหลายลายเลย อือหือ สวยๆสวยๆสวยๆค่ะ ขอบพระคุณท่านนะคะ โอ้ เยอะเลยนะคะ โบ โอ้โห ใส่ อ่า น่าจะใส่ทั้งครอบครัวนะคะ โบเนี่ย ขอบพระคุณท่านมากๆนะคะ ไอ้ไข่นะคะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ส่งอ่า สิ่งของต่างๆมาให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอยนะคะอ่าของ อ่า พยันไอ้ไข่นะคะเดี๋ยวคุณแม่จะเอาไว้อ่าที่หิ้งนะคะจะขึ้นเอาไว้ที่หิ้งเอาไว้บูชานะคะขอบพระคุณท่านมากๆนะคะ อันนี้เป็นผ้าของน้องที่คุณแม่ส่งไปนะคะให้อ่าท่านได้เอาไปดูแบบนะคะท่านเอาไปดูแบบท่านก็ได้ส่งคืนตีกลับมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็มองนอนในนั้นนั่นกับผม
ตอนนี้ อยากจะถ่ายกันถ่ายค่ะ แม่น้ำแข็งน้ำเท
ที่ตัวอยู่ร้อยคุณกูมา
โอ้โหมีคะแนนน้ำใจด้วยนะคะมอบมาให้กับครอบครัวของน้องนะคะขอบพระคุณท่านมากๆนะคะ ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะขอให้ท่านนะคะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกๆทุกๆประการนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองนะคะ อ่ารวยแล้วรวยอีกนะคะรวยรวยเฮงๆนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณก่อนเด็กๆอ่ะขอบคุณก่อนค่ะขอบคุณก่อนค่ะผู้ใหญ่ใจดีส่งของมาให้ขอบคุณค่ะ โอ้โอ้ ค่ะก่อนลูกค่ะก่อนค่ะยังไงคะ ค่ะเสียงยังไงลูกโอ้ จ้าก่อนจ้าโอ้พี่บูเสียงแตกพี่บัวเสียงแตกอ่ะพี่บัวทองว่ายังไงลูกค่ะก่อนจ้าสวยๆค่ะจ้าสวยๆจ้าก่อนโอ้โหวันนี้มาในโบหวานแหววเลยนะคะกับน้องโอ้ นี่นะคะอ่ะ โอ้โหขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ส่งนะคะพัสดุมาให้กล่องเบ้อเร่อเลยนะคะได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เอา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 เป็นยังไงเป็นยังไงอ่ะ ไปไปไปเข้าที่ได้เข้าที่ได้นะคะส่วนคุณยายก็อยู่ทางนี้นะคะคุณแม่นะคะพี่อ้อมนะคะครอบครัวของเราอยู่ด้วยกันทั้งหมดทุกเชือกเลยนะคะ โอ้ลมแรง โอ้ยพี่อ้อมเล่นฝุ่นแล้ว ไหนไหนไหนว่ายังไง ได้รับกล่องพัสดุนะคะจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะจากผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้ครอบครัวของน้องบ่อพลอยนะคะวันนี้เราก็เอากล่องของพัสดุนะคะมาเปิดที่บ้านเปี่ยมสุขนะคะมาเปิดพร้อมๆกันมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะคะอ่านี่นะคะกล่องมาเริ่มเทิมเลยนะคะขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะกล่องใหญ่มากเลยนะคะ เต็มเก้าอี้เลยอ่ะพ่อมาช่วยเปิดหน่อยนะคะอ่า อ่าน้องบัวพลอยลุ้นไปพร้อมกันนะคะลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่าข้างในมีอะไรนะคะ อ่า กล่องพัสดุกล่องนี้นะคะอ่าได้รับจากพี่นิวนะคะตอนนี้นะคะครอบครัวของน้องบัวพลอยได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะขอบพระคุณพี่นิวมากๆเลยนะคะ อ่าที่ยังคิดถึงอ่าเด็กๆนะคะ ส่งพัสดุมาให้เด็กๆนะคะมาลุ้นมาลุ้นกันนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง ว่าข้างในมีอะไรบ้างโอ้โห เต็มกล่องเลยนะคะมาเต็มกล่องเลย มาเต็มกล่องเลยจ้า โอ้โหมีขนมด้วยโอ้โหถูกใจพลายปันปันเลยนะคะ มีขนมนะคะ โอ้ยขอบคุณพี่นิวมากๆนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะโอ้ยน่ารักมากๆเลยนะคะ ทุเรียนทอดนะคะมินิเลยนะคะขอบพระคุณพี่นิวมากๆเลยนะคะ โอ้ขนมเต็มลังเลยนะคะเต็มกล่องเลยโอ้โห ทองม้วนรสมะพร้าว นี่อะไร เยอะเลยนะคะเต็มกล่องโอ้โห มีของน้องด้วยนะคะมีของเด็กหญิงบ่อพลอยด้วยนะคะอยู่ด้านล่าง อันนั้นคืออะไรพ่อ ทุเรียนทอดเหรอ นี่นะคะอันนี้อันนี้อันนี้คืออะไร แจ่วปลาร้าโอ้ยของแซ่บของมักของอร่อยนะคะแจ่วปลาร้านะคะ ของแซ่บค่ะของแซ่บของนัว มีชุดสวยๆน่าจะเป็น น่าจะเป็นโบของน้องหรือเปล่าคะเนี่ยน่าจะเป็นโบนะคะโอ้ยมีหมวกด้วยไว้ให้พ่อควานแม่ควานนะคะใส่ทำงานขอบพระคุณพี่นิวมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ อันนี้กระเป๋าใช่ไหมคะ กระเป๋ากระเป๋าโอ้เยอะแยะเลยนะคะขอบคุณพี่นิวนะคะว้าว น่ารักน่ารักนะคะสีชมพูหวานเลยนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ให้อ่าน้องพลอยเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาน้องเดินไปโรงเรียนนะคะ ขอบพระคุณพี่นิวมากๆเลยนะคะ อันนี้เม็ดเม็ดเม็ดโอ้มีเม็ดมาให้ใส่ด้วยนะคะขอบคุณพี่นิวมากๆเลยนะคะอ่าได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขนมขนมขนม ขนมขอบคุณพี่นิวมากๆเลยนะคะเต็มกล่องเลยพูนพูนเต็มกล่องเลยขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่ยังคิดถึงครอบครัวของน้องบ่อพลอยนะคะอ่า หนู หนูปานจุ่ม ป้าขอบคุณการนั้นให้กับเบิ้ง ย้อนแสงเป ขอบคุณพี่นิวนะคะที่ส่งนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ ทั้งของกินของใช้นะคะ มีแมสด้วยนะคะ มีขนมนะคะ อ่า มีคุกกี้นะคะ มีอ่า น่าจะเป็นโบผูกผมของน้องนะคะ น่าจะเป็นถ้าถ้าคาดไม่ผิดนะคะ ส่งมาให้เด็กๆของเรานะคะ ขอบพระคุณพี่นิวมากๆนะคะ ขอให้พี่นิวนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะร่ำรวยเงินทองนะคะ เงินไหลกองทองไหลมาเยอะๆนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ พี่นิวค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ฝากนะคะ เป็นกล่องพัสดุคือเต็มเลยนะคะ เต็มเต็มเลยคือได้ใช้งานด้วย ได้ทั้งอ่ามีของกินด้วยนะคะ ขอบพระคุณพี่นิวอีกครั้งนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ